พันเอกจักรพงษ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมคณะ จัดกิจกรรมมอบหนังสือเสริมพัฒนาการเด็กให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจำนวน ห้า โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู บ้านไทยเสรี อำเภอเซกา บ้านห้วยดอกไม้ บ้านหนองตะไก้ และบ้านนาแวง ตามโครงการตู้รับบริจาคหนังสือ เพื่อนำไปมอบให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร ส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กนักเรียน สร้างลักษณะนิสัยในด้านการอ่านของเด็กนักเรียน ให้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และยังได้มอบขนมค่ะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคธุรกิจ มอบให้กับเด็กๆได้อิ่มท้องอีกด้วย ทำให้คณะครูอาจารย์และเด็กนักเรียนรวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณกองบังคับการควบคุมที่สอง ที่ได้มอบหนังสือเสริมพัฒนาการเด็กให้กับโรงเรียนในครั้งนี้